ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้บ่าวป้อมนะครับพามาส่องเหรียญรุ่น มหาโชคลาภเฮงๆรวยๆของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับหลวงปู่สูนย์ วาจาสิทธิ์วัดป่าอิสระธรรม จากที่เป็นข่าววันนี้ ในหน้าหนังสือพิมพ์วันอาทิตย์ที่3นะครับ เมษายนวันนี้นะครับรุ่นนี้รุ่นสร้างเรียกว่ารุ่นสร้างกุฏิก็ได้ เป็นรุ่นที่ดาบทีภาค7นะครับจัดสร้างนะครับอันนี้บ่าวป้อมมีอยู่ทั้งหมดนะครับ 3-4 เนื้อนะครับเอามาแบ่งปันกันชม สำหรับในมือบ่าวป้อมนะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อ เรียกว่าเนื้อนะครับทองแดงรมดำ นะครับ ลักษณะพิมพ์นะครับเป็นรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธินะครับจะมีโค้ดเลข9ไทยนะครับตรงนิ้วโป้งบ่าวป้อมเห็นไหมครับตรงนี้ ด้านหลัง นี่นะครับวัด รุ่นมหาโชคลาภนะครับเฮงเฮงรวยๆวัดป่าอิสรธรรมอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ รุ่นที่บ่าวป้อมมีจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำด้านหลังจะติดจีวรเกศาของหลวงปู่ ครับทุกเหรียญนะครับเนื่องจากบ่าวป้อมอยู่ในพื้นที่ ครับก็ถือว่าเป็นรุ่นประสบการณ์รุ่นหนึ่งนะครับที่ มีประสบการณ์มากนะครับโดยเฉพาะทางนครปฐมนะครับในสมัยที่ หลวงปู่สูนนะครับจันทวัณโณไปจำพรรษาที่นั่น องค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำ ในส่วนของเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เดี๋ยวบอมเราทีละเนื้อดีกว่า ส่วนองค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตานี้นะครับจะเป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผงสีดำ ครับ ลักษณะนะครับ บ่าวป้อมแกะดู ด้านหน้าจะประมาณนี้ครับอันนี้คือบ่าวป้อมเนี่ยของแท้ๆนะครับมาจากวัดเลยนะครับ ปีจัดสร้างก็ตั้งแต่ปี62นะครับ นี่ลักษณะเหรียญ อันนี้เป็นเนื้อสีดำนะครับ ก็อาจจะดำไม่มากนะครับก็ประมาณว่าบ่าวป้อมก็เป็น บ่าวป้อมตีว่าเป็นสีดำแล้วกันเป็นสีเข้ม ส่วนองค์นี้นะครับเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับสี่เหลี่ยมของหลวงปู่สูนนะครับอันนี้ก็เดิมๆนะครับแท้ๆ เดี๋ยวบ่าวป้อมเอาออกมาให้ดู ครับเป็นรุ่นที่ลงหนังสือพิมพ์วันนี้นะครับ ครับเป็นพระผงรูปเหมือนสี่เหลี่ยมนะครับ ด้านหน้า แล้วก็ ด้านหลังนะครับ มีพิมพ์ชัดเจนนะครับระบุรุ่นมหาโชคลาภเฮงๆรวยๆนะครับด้านล่างก็เป็นวัดป่า อิสระธรรมอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร นี่เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม ส่วนตรงนี้นะครับเป็นเนื้อผงนะครับพระปิดตาสีขาวนะครับ ซึ่งพระปิดตาเท่าที่บ่าวป้อมทราบนะครับจะมีทั้งหมด3สีนะครับมีสี ออกน้ำตาลนะครับน้ำตาลเหมือน รูปเหมือนสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เนื้อสีขาว นะครับแบบในมือบ่าวป้อม นะครับ แล้วก็เนื้อสีดำนะครับฝั่งนี้นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าถือว่าเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์นะครับอีกรุ่นหนึ่ง ที่ดาบทีจัดสร้างจำนวนการสร้าง ก็มีทั้งเนื้อทองคำนะครับเนื้อเงินเนื้อนวโลหะเนื้อทองแดงลมดำนะครับที่มีการสร้างแล้วก็มีเนื้อผงนะครับมีเนื้อผงแบบปิดตานะครับจะมี3สีสีขาวสีดำแล้วก็สีออกน้ำตาลแบบนี้แล้วก็ปิดตาเนื้อผงสี่เหลี่ยมนะครับที่มีการจัดสร้าง การตอนนี้บ่าวป้อมก็พอมีแบ่งปันนะครับท่านใดสนใจก็ทักหาบ่าวป้อมได้ใน ID Line นะครับ 0812829968 นะครับรุ่นดีประสบการณ์ดีนะครับ ดาบทีภาค7จัดสร้างนะครับ เดี๋ยวรอบหน้านะครับบ่าวป้อมมีเหรียญรุ่นไหนเดี๋ยวจะพามาส่องกันนะครับพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจบ่าวป้อมด้วยนะครับสวัสดีครับ